สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวพวกเราอยู่กันในเกม Roblox map หาปุ่มนั่นเอง
หาไปทำไมอะหาไปทำไม
เอาก็พวกเราเนี่ยจะกดปุ่มไปท่องโลกกันยังไงล่ะรู้สึกว่าในแบบนี้เนี่ยจะมีหลายอย่างมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน บ้านผีสิงไอ้พวกเรามาหาปุ่มกดกันน่ะนี่ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเรามาวัดสายตากันดีกว่าว่าใครเนี่ยจะสายตาเฉียบคมเฉียบแหลมกว่ากันและจะหาปุ่มได้เป็นคนแรกถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปเลยกันเลยจ้า
ไป
วู
ไปเลย
เลย โอ้ย
้
เย่เย่เย่
ตื่นเต้นนะอยากหาปุ่ม
ด่านแรกเนี่ยเราเอาแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวก่อนดีไหมเพื่อน
เป็นไงครับ
ได้ดี
หยองหยองก่อนหยองหยอง นี่ซึ่งด่านแรกเนี่ยเราจะมาใน Playtime map กันรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยจะเหมือนบริษัท Playtime เลยนะทุกคนดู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 ของเล่นมีลูกตาด้วยดูดิอะไรเนี่ย
มันคือปุ่มมะเนี่ยไอ้ลูกตาเนี่ย
ไม่น่าใช่เอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันไปหาปุ่ม
เฮ้ยเจอนะเพื่อน
อ้าว
ไหนไหน
ปุ่มสีแดงอยู่ข้างหลังกล่องไง
เฮ้ย
เฮ้ยจริง
เฮ้ยจริงด้วย
ไหนเจ๊แป้งลองกดดิ
โอ้ฉันลองกดดูนะ
อุ้ย
ปั๊บ อุ้ย
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
นี่เราอยู่ฝั่งนี้แล้วเห็นมาเอา
เฮ้ย ถูกต้องเรามาอีกห้องหนึ่งแล้วเพื่อนๆเขาบอกว่าในห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่สองนะแล้วก็มีเลโก้ใหญ่เบ้อเร่อเลยฉันว่ามันต้องอยู่แถวๆที่ยัดนุ่นแถวๆนี้แหละลองหาก่อนเฮ้ยเจอ
มีห้องที่สอง
อืม
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ยื
นี่นี่อยู่ข้างหลังเส้นด้ายอยู่ข้างหลังเส้นด้ายดูดิ
เอาเหรอที่ผมยืนเนี่ย
ๆเจอไวยังวะ
เนี่ยที่ผมอยู่เนี่ย
ตอนเนี้ยผมเนี่ยกำลังสัมผัสได้
สัมผัสถึงอะไรพี่โม
ไง
สัมผัสได้ไง
อ๋อสัมผัสได้ก้อนได้สินะ <laughs> นายนี่เป็นคนตลกจริงๆเลยนะเนี่ยแล้วดูห้องนี้ยังกับเอเลี่ยนเลยพวกเออของเล่นต่างๆเนี่ยถูกทำการประกอบให้กลายเป็นของเล่นหน้าตาประหลาดประหลาดอ่ะ
ใช่
อืม
อยู่เหรอ
เฮ้ยมีกาวหลอดใหญ่มากด้วย
มันเริ่มมีชีวิตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
ใช่อะดิถ้าเกิดว่าไปห้องหน้าสงสัยมันอาจจะขยับตัวได้ก็ได้นะทุกคน
โอ้ยน่ากลัวเลยไม่เอานะ
เออดิ
สิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นปุ่มมากที่สุด อาจจะอยู่ใต้กล่องนี้หรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะอยู่แถวแถวเสาเฮ้ยทุกคนดูเสาดีๆด้วยนะบางทีมันอาจจะแอบซ่อนอยู่อ่ะพวกท่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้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 
อ่า
มันหลอกเราอะ
ในกล่องกระดาษก็ไม่มี
เฮ้ยทำไมด่านนี้ยากเฉยเลยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไหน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลังไอ้กล่องแดงนี่ไอ้บล็อกแดงนี่ ตรงที่ผมโดดอยู่นี่
โอ
เฮ้ยใช่เหรอ
เห็นว่า
้
โอ้โห
ใช่ใช่ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยใช่เจ๊แป้ง
อ๋อ
ข้างหลังทีเหรอ โอ้
มาดูมาอยู่ตรงหนูก็ได้เจ๊แป้งเนี่ยตรงเนี้ยเห็นชัดเลย
โอ้จริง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 เห็นชัดเลย
โอ้โห
มันเป็นสีชมพูนะเนี่ยหรึง
ไอ้ซ่อนอย่างนั้นอะ
ใช่
เฮ้ย นี่พวกแกเข้ามาด้านในสุดแล้วเหรอ นี่มันมันมันเริ่มมีตัวใหญ่ออกมาแล้วนะทุกคน
นั่นแหละดิ
ฉันว่ามันไม่โอเคแล้วตอนเนี้ยมันมันจะสร้างไอ้ตัวนี้สมบูรณ์แล้ว
หนูอยากจิ้มตามันอ่ะเจ๊แป้งเมื่อไหร่จะมีปุ่มที่ตามัน
อ้าวเจอปุ่มแล้วเพื่อน
ฮะ
เจอแล้วอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยอยู่หลังกล่องเนี่ย
ไหน
อ๋อนี่เอง
เด่นชัดเลยอ่ะ
ปั๊บ
ขยันอยู่หลังกล่องกันเนาะ
เด่นชัด
เรียบร้อยครับห้องที่ห้าฮะ
<laughs> แค่ย้ายมาปีนข้ามมาไม่ได้เหรอเจ๊แป้งดูดิ
นั่นน่ะดินี่นี่ห้องมันมีแบบพลังงานบางอย่างอยู่นะ เออ ปุ่มเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะแต่รูปทรงเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดในรูปทรงอะ
รูปรงเหรอ
รูปรงมันใช่ไหมใช่
รูปทรง
รูปรงคือ
เข้าใจแล้ว
รูปทรงรูปทรง
อะไรอ่ะ เจอแล้วเจอ
ฉันว่า
รูปทรงอย่าง
แล้วเจอแล้ว
มันต้องอยู่แถวแถวเหลืองเหลืองฮะ
แบด
เจอแล้วข้างบนนี่
ไหน
ฮะเฮ้ย
โอ้
อ๋อ
จริงด้วยเจ๊แป้ง
มุมมุมห้องเลย
เหน็บเลย
โอ้
เออ
เหน็บ
โห
ป๊าบ
เสา
เฮ้ย
แมบเขาให้โอ้โหห้อง
ปั๊บ
อู้
นี้ใหญ่ขึ้น
อุ้ย
อุ้ยนี่มัน obby ปะเนี่ย obby
เดี๋ยวก่อนโอ้โห
เอา
ปุ่มหลอกปะเนี่ย
ลงได้ลงได้ลงได้
ห้องเนี้ยผมอยากให้สล็อตเนี่ยเป็นคนหาพวกเราอยู่เฉยๆบ้าง
ปุ่มหลอก
อะไรดิ
เฮ้ยบ้าแล้วฉันจะหาเจอไหมเนี่ยมันหายากจะตายมันอาจจะแฝงตัวอยู่ในลูกบอลพวกนี้ก็ได้เนี่ยดูดิ
เจ๊แป้งเจ๊แป้งดูนี่ดิ
เฮ้ยลูกตาสีแดงระวังนะ
เออมันมีคนจับตามองเราอยู่
ใช่หรออุ้ยเออมันเป็นกล้องวงจรปิดหรือเปล่าฉันคิดว่าเราควรตรวจสอบจากเออทะเลบอลด้านล่างนี้ก่อนนะมันอาจจะเนียนๆแฝงๆไว้อะทุกคน
เราอยากให้นายหาให้พวกเราบ้างอ่ะนายไม่ได้หาเลย
ใครบอกฉันด่านสองฉันก็หาให้นายอยู่
เฮ้ยด่านเนี้ยต้องท้าทายแล้วพวก
ตั้งด่านเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันกำลังหาอยู่ฉันกำลังหาอยู่
ฉันจะอยู่เฉยๆนะ
ตอนนี้ฉันติดของเล่นด้วยไอ้
แต่เราหาเจอแล้วเราจะไม่บอกว่าอยู่ตรงไหน
ช่วยหาก่อนละกัน
ผมมีคำใบ้
ว่าไงว่าไงว่าไง
พี่โมเจอแล้วเหรอ
โมเจอแล้วเหรอวะ
ปุ่มมันสีแดง
โอ้โหขอบคุณมากนะเพื่อนนะ
แสดงว่าต้องอยู่ใกล้ของสีแดงเจ๊แป้ง
ไม่จำเป็นเสมอไปหรอกปางเพราะว่าไอ้เมื่อกี้กล่องสีแดงปุ่มมันยังเป็นสีชมพูเลย
แสดงว่าชาโม่เจอแล้วสินะ
ใช่ผมเจอแล้วแล้วผมอยากรู้ว่าสล็อตเนี่ยจะใช้เวลากี่วัน
โอ้โห
ฮะ
<laughs> กี่วันเลยนะ
โอ้โอ้ไม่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 เป็นนาทีเหรอ
ฉันบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่เขาบอกว่าคุณเจอปัญหาเกี่ยวกับการหาปุ่มหรือเปล่าต้องการใช้ตัวช่วยหรือไม่
นิดนึงครับ
เฮ้ยอย่าใช้อย่าใช้ดิ
เฮ้ย
บาย
ตั้งอ่ะ
ต้องการ
โอ้โห
ฉันต้องการใช้ตัวช่วย
พี่โบก็เฉลยไปเถอะ
เดี๋ยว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 
ไม่งั้นเราจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลนะ
มันอยู่กับเลโก้สีเหลือง
เฮ้ย
เลโก้สีเหลือง
เฮ้ยขนาดนี้แล้วนะใบ้ขนาดนี้นะ
เอ้ยนี่นี่นี่แถวนี้เปล่าแถวนี้แถวนี้ เฮ้ยฉันว่าเลโก้สีเหลือง
ฉันจะใบ้ให้เพิ่มให้ละกันนะมีคนยืนอยู่
เฮ้ยหนูปะเนี่ย
เฮ้ยฉันว่าต้องเป็นเลโก้เหลืองที่อยู่กับพี่ไม้แน่เลยแต่ฉันยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
หนูเจอแล้ว
ขนาดนี้แล้วถ้าไม่รู้นี่ฉันจะไป
ข้างหลังเหรอ
ใช่ใช
นอน
เฮ้ยเจอแล้ววู
่ เย้
้
ขนาดนี้แล้วนะ
เฮ้ย นี่เราเข้ามาในส่วนที่ลึกที่สุดของห้องทดลองแล้วนะเนี่ยนี่มันเป็นห้องยัดนุ่นเป็นห้องที่เจ็ดครับ
ฉันเจอแล้ว
เรารีบไหมรีบถ้าเกิดรีบไหมเรารีบไปเลย
ฮะ
ฉันเจอแล้วเนี่ย
เจอปุ่มแล้ว
ไหนอะทำไมพวกนายเจอปุ่มกันไวเหลือเกิน
พวกพี่เจอเร็วเกินอ่ะ
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายง่ายมากง่ายมาก
เราเดินมาแล้วมันเห็นเองอ่ะมันหลังกล่องแดงอ่ะ
อาเจ๊แป้ง
ไหนอะตรงไหนอะ
หลัง
นี่นี่
หลังกล่องแดง
กล่องแดงนี่ไง
ง่ายมากเลยเนี่ย
ตรงหลังกล่องแดงโอ
เออเราเรา
เออ
้
เดินมาแล้วเราเจอเลยงงมาก
ฮ่าพวกนายฉันมาถึงนี่แล้ว
อุ้ยไปไหนอ่ะ
นี่น่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วปะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เด่น
ไม่
เจ๊
มากเลยอ่ะ
หรอด่านมันดูแล้วแบบน่าจะมีสักประมาณห้าร้อยยี่สิบสี่ห้องนะ
เจอแล้วเพื่อน
ห้าร้อยยี่สิบสี่ห้องไกลเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเราให้สล็อตหานะเราให้สล็อตหา
เราถ่ายนะ
ไม่พวกนายอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันอยู่แถวนี้ เฮ้ยฉันเจอแล้วมันอยู่ข้างบนเส้นได้
โคตรเด่นนะบอกเลย
วู
ถ้าเจ๊ไม่พูดว่ามันอยู่บนเส้นได้หนูก็ไม่เห็นนะเนี่ย
้ เออฉันบอกเลยว่าฉันน่ะสายตาเฉียบแหลมเฉียบคม
สุดยอด
ขอบคุณมากที่ใบ้ให้
อยู่ตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีกหายเจอหายเจอ
ห้องนี้ห้องนี้มืดอ่ะ
ห้องนี้มืดเหรออ๋อโอเค
ผมเจอแล้วนะผมเจอแล้ว
ได้ดิ
เออ
นะ
ฉันส่องแสงสว่างให้พวกนายฉันซื้อโรบัคมาน่ะเพื่อน
เฮ้ยมีตะเกียงด้วยเหรอ
อุ้ย
โอ้มีตัวช่วยว่ะ
เพื่อนไปเร็วไปเร็ว
หนูไม่ หนูไม่เจอเดี๋ยวก่อนดิ
เออ
เฮ้ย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  พวกนาย ฉันเห็นแล้วมันอยู่
อะไรเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ข้างบน วู้
อุ้ยแมปสวยจัง
เฮ้ย
เฮ้ยเราเราหลุดจากของเล่นเหรอ
เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆพวกเรามาที่แบบนี้อ่ะนี่มันคืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นหมู่บ้านของพวกกอบลินน่ะที่เขาแบบมาตกปลาแล้วก็ตั้งแคมป์กันอยู่แถวนี้ดูดิมีหม้อเวทมนต์ด้วยพี่ไม้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โอ้เจ้าใช่เลยเจ๊แป้งหนูอยู่ในน้ำพูดแบบคนที่อยู่ในน้ำ
เฮ้ยทำไมทำไมยืนทำแบบ
โอ
อุ้ย
เนี้ย้
ปองอยู่ในน้ำเหรอ
ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะเจอปุ่ม
เขากำลังทำให้เกมมันยากขึ้น
นี่ไงบ้านกอบลินเลยฮะ
พี่ไม้ออกมาอย่าบังเพื่อน
นี่นายฉันรู้นะฉันเห็นอะไรแปลกๆแบบนี้ต้องอลังการนายมันบังปุ่มแบบนี้ได้ไงกดเลย
เออ ปุ่มบัลเริ่ม
วู้
อู้ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยดูนี่ดิ
อุ้ยสวยอ่ะ
มันเหมือนเป็นหุบเขาในเมืองลับแล
เหมืองอ่ะเหมือนเหมือง
มีผลึกมีผลึกแก้วด้วยอ่ะเอ้ยฉันเจอแล้ว
ไหน
ไหน
เฮ้ยไหน
ไม่บอก
เอ้ยบอน้อยไม่อยากโดนทิ้งไว้คนเดียว
นายอยากให้เพื่อนติดอยู่ในวังวนเหรอ
เจอแล้ว
อืมฉันบอกเลยว่ามันอยู่ในที่สูงมาก
เจอแล้ว
อ๋อ ทุเรศมาก
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ก็เลย เฮ้ยสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบ
ใช่เหรอ
อยู่ใต้น้ำ
นี่มันคือโลกใต้น้ำโอ้ยฉันเจอเต่าทะเล
ตุ่มเต่าหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมเต่ามันมีไข่ดาวด้วยอะดูดิ ไข่ดาวสีเขียวอะเหมือนเป็นไข่เน่าแปะอยู่ที่หลังเต่าเลย
นายลองดมดูดิว่ามันเหม็นป่ะ
ไม่เอาดีกว่าใครจะไปดม
เฮ้ยเฮ้ย
คนละเต่า
ฉันไม่รู้
เต่า
คนละเต่า
ว่ามันเหม็นหรือไม่เหม็นแต่ฉันเห็นว่านายพยายามจะบดบังมันพี่บอย
เฮ้ย ผมให้พวกคุณดูเต่า
อย่าออกมาไอเต่าเหม็น
เออพวกพี่ทำไมชอบแกล้งอ่ะ
เออ
แล้วมันกดไม่ได้ด้วยไอ้ วุ้ย
อุ้ยเริ่มใหญ่ขึ้นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แมปมันใหญ่มากเลยอะ
อุ้ย
ด่านนี้จะเป็นแหล่งน้ำสำหรับให้เอาพวกม้าวัวควายมากินข้าวอยู่ที่นี่นะคะผมอาปังกินข้าวสิ
ไม่ใช่ คนละอย่างกัน
นี่นายเห็นปางเป็นเอ่อม้าเหรออ๋อเปล่า เห็นเป็นอันอันปาก้าอันปาก้า
อาบาก้าเออ
อวกานะ
หนูเป็นคาปิบารา
คาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า เฮ้ยฉันจะรู้สึกแปลกๆว่าทำไมคนพวกนั้นมีหมออห่อหมกอยู่ตรงเนี้ยคืออะไร
อะไร ผมส่งส่งสัญญาณ เอส โอ เอส
ผมยืนรอพวกคุณเนี่ย
เออยืนรอคุณหาไง
พวกผมอยู่
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องพูดเลยไปเจอแล้ว
หนูกดก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนทิ้ง
ยืนรอคุณหา
อุ้ยอุ้ย นี่มันด่านตะวันตกดูดิเมื่อกี้เนี่ยมีม้าอยู่ที่ฉากนู้นใช่ไหมแต่ฉากนี้มีเกวียนเห็นปะ
จากเหตุสู่ตะวันตกอ่ะ
ฉันว่าเราต้องรีบหาละ
ตะวันตก เอ้ย
อะไรอะไรอะไร
ตรงไหนที่คนไปมุงตรงนั้นแหละมีปุ่ม
เฮ้ยครั้งหน้าเราอย่ามุงด้วยว่าเดี๋ยวเราให้ปังหาดีกว่า
เออ
เฮ้ยไม่เอา
สั่งหามั่งดิ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันด่านเรือผี ดูข้างบน
มีมีผี
อุ้ยน่า
ด้วยดิ
เต็มไปหมดเลย
กลัว
มีดวงวิญญาณที่ลอยละล่องต้องแต้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลองต้องแจ้งอยู่นะ
ฉันว่านะ
พวกนายพวกนาย
ว่าไง
ดูตัวฉันไว้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เอาพี่โม
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โมหายไป
เฮ้ย
ฉันว่ามันต้องอยู่ใต้เรือพวกนายเชื่อไหม
เฮ้ยแป้ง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 ดู
แย่แล้ว
เฮ้ย ไม่นะ ปังปังอยู่ไหนมันอยู่ไหนปังช่วยบอกฉันที
หนูไม่รู้หนูไม่รู้
ให้ตายเถอะฉันคิดว่านะมันอาจจะมีอยู่ในตัวผีหรือเปล่าวะ
แป้ง
อะไร เฮ้ย ปังอย่าทิ้งเจปังอย่าทิ้งเจ
ไม่
ได้โปรด
หาไม่เจอ
เจยังหาไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนบนเรือปะ
เออ ไม่ใช่อ่ะหนูลองดูแล้วอ่ะ
อยู่ตรงไหนวะ
ฉันฉันฉันจะใบ้ให้คือความ
อืม
โอ้ยปังปัง
ตาย
ปังซะ
อะไร อะไร
จับตามองเจ๊ดิ
ไม่นะ
<laughs>
แย่แล้วหนูมีปัญหาจริงๆด้วย
เอาล่ะทุกคน พวกเรามานั่งรอกันดีกว่านะรอจนกว่าปางจะมาไอ้ตาเซอร์แกตาเซอร์อันดับสุดท้ายเลยไอ้ปาง <laughs> งั้นฉันจะมีคำใบ้ให้กับปางนะ เวลาคนตายแล้วเนี่ยเขาจะเอาศพไปฝากไว้ที่ไหนนะ วิวิวิ
อ๋อลงศพ
อะฮะ
อ่ะหาเลยหาลงศพเลย
<laughs>
เอ้ยที่ดินเหรอ
<laughs>
พื้นเหรอ
จะมีอะไรอะไม่
ที่ไหนนะที่เราจะสลักชื่อไว้อะที่เราเอ่อที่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 
หลุมศพไง
เจอยัง
อันไหนวะ
เจอยัง
เครียดโว้ย
เราจะให้เวลาปังอีกสาม
เอ้ยอยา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 
สอง
หาแป๊บหาแป๊บหาแป๊บ
หมายถึงห้องเราเนี่ยเจอยัง
หนึ่ง
ยังไม่เจอ
โอ้ยไม่เห็นเจอเลยพวกพี่เจอกันได้ไงวะอะไรหลุมศพเหรอ
หลังป้ายหลังป้ายหลังป้าย
นี่คือบอกอะไรนะบอกอะไรเนี่ย
เฮ้ยเจอเจอแล้ว
โอ้ ปังมาแล้ว ปังฉันจะบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเมืองลับแลนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นเมืองแห่งดวงวิญญาณดูสิไม่มีใครอยู่เลยแล้วไอ้ตรงหน้าต่างอ่ะมันเป็นสีม่วงด้วยเหมือนเป็นพลังแห่งความชั่ว
อืม ทำไมสีม่วงเป็นสีที่น่ารักออก
ฉันจะเริ่มหาละ
เมื่อวิญญาณร้ายไก่ละ
ยังไม่เจอเลยนี่
ฉันคิดว่านะ
ถ้าฉันเจอฉันจะไปแบบไม่บอกใครด้วย
ยังไม่เจอเลยเนี่ย
ทุกคน ดูนี่นะ
ฮะ
เฮ้ยไม่ไม่
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ยเจอแล้วว่ะ
นายซื้อนายซื้อหินเรารู้
ไม่ได้ซื้อฉันไม่ได้ซื้อเลยฉันมองเห็นมันด้วยสายตาอันเฉียบคม
ทุกคนมองนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยฟังพวกเราคือพวกเราคือคนตาดีพวกเราได้รับวิตามินเอแล้ว
เขาเอาคืน เขาเอาคืนว่ะ
ขอคืนว่ะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยฮ่าฮ่าไอพวกตาเซอร์
ขอคืนว่ะ
หนูว่าเราไปไปที่อื่นแบบไปไกลๆอ่ะ
เขาก็คือทำไมวะเราไปด้วยดีกว่า
เฮ้ยไอพี่ไม้จับมือจับมือเพื่อนจับ
เฮ้ย
ผมยังไม่เจอ
มือ
มือจะมือจะมือ
เลย
ตอนนี้ฉันจะเต้น เทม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 พวกเราฉันจะเต้นเพื่อทำให้พวกนาย
ไหนพวกนายป้ายหน่อย
กล่องไงใบอะกล่อง
เอ่อมันอยู่ในที่ที่ต้นไม้บัง
อ๋อถูก
อย่า
มองวนอยู่นั่นน่ะวนอยู่เนี่ยไอ้กล่องนั้นน่ะ
เออ
พวกนายมองฉันนะ
วนอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันกระโดด
อะไรวะ
เอาละครับ
โคตรเหลี่ยม
เราเข้ามาในแมปที่เต็มไปด้วยหลุมศพอีกแล้ว
มองฉันนะ
อะไร
โอ้หายไปแล้ว
ไปเลย
ทำไมมันไปแล้ว
พี่ไม้
เจ๊แป้ง
ว่าไง
ลาก่อนนะ
อะไร อย่าทิ้งกันนี่มันไม่ใช่แมปทิ้งกันมันคือแมปแห่งความสามัคคีทุกคน
<laughs> ใช่แป้ง
ขี้อยู่ไง
พี่เห็นด้วย
ฮะ
แป้งพี่พี่ว่านะการที่เราจะหาปุ่มได้เนี่ยเราต้องกระจายตัวกันไปไปแล้ว
เฮ้ย
คนชั่ว อย่านะไอ้พวกนี้ฉันรู้
อย่านะ
สิ่งที่พวกแกทำก็คือแกมายืนอยู่หน้ากล่องนี้ฉันก็หาเจอไฟ เย้
โอ้โหห้องกว้างมาก
อุ้ยห้องนี้สวยมากเลยเป็นเหมือนโรงสำหรับเก็บขนมปังอ่ะก็น่าจะเป็นพ่อค้าที่เขาแบบว่าใช้ที่พักตรงนี้บ้านร้างนะในการที่จะพักพิงแล้วก็เอาขนมปังมากินนะคะ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์แน่
เฮ้ย เอาละนะ ลาก่อน อี
ไอ้หวัดดี
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
เอารีบไปกันจังเลยนะ
ๆหนูเป็นคนดีพี่กิตพี่โมมันอยู่ตรงนี้
อ่ะพี่โม
อ๋อ
พี่โมออกมาแล้วพี่โมออกมาแล้ว
อ๋อโมมาคนแรกเลย
พี่โมนิสัยไม่ดีนี่
โอ้มาคนแรก
หลังจากที่พวกเราได้ไปผจญภัยในเอ่อร้านพ่อค้าขนมปังตามร้านกว้างต่างๆนะแล้วเราก็ได้หยิบขนมปังเขามาจนเขาจับได้เราก็เลยมาอยู่ที่นี่ไง
เฮ้ยมีเรื่องราว
ใช่
เออเฮ้ยว่าแต่ตรงนี้มีกุญแจอ่ะเราจะเอากุญแจมาเปิดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่น่าได้นะ
ใช้ได้ด้วยเหรอ
หยิบได้ปะล่ะ
ไม่ได้อาจจะเป็นแค่กิมมิคเฉยๆมั้งว่าตรงนี้มันคือแบบแมปสำหรับเอ่อการหนีออกจากคุกอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
โอ้ยแต่ว่าที่นี่ดูสะอาดสะอ้านเนาะ เอาเอาคนหายไปไหนหมดอะอ๋อยังอยู่โอเคฉันรู้สึกวิตกจริตแล้วเนี่ยกลัวจะอยู่คนเดียว
อุ้ยด่าน
วิตกกังวล
ด่านนี้ยากจัง
พวกนายไม่ต้องกลัวว่ามันจะยากนะเพราะว่าถ้าฉันเจอฉันจะไม่บอกใครอะเอ๊ะ
เฮ้ย
สวัสดี
เฮ้ย
รู้เลยเหรอ
บายบาย
เฮ้ย มันมีคนแอบมองเราตอนที่พวกเรา
ไอ้หมอมานี่ดิ มา
อะ
เรากำลังหาของเฮ้ยฉันละเบื่อจริงๆฉันละเบื่อพวกเด็กหัวดีอย่างพวกเธอจริงๆ
นี่ดิ
ผมไม่ได้หัวดีผมตาดี
<laughs>
<laughs> ฉันว่านะ
เอาจริงๆแมปมันสวยมากเลยนะทุกคน
ยุบยับมากเลยอ่ะ
ใช่แมปมันสวยแต่พวกนายไม่ดูแมปเลยด้วยซ้ำอ่ะพวกนายเอาแต่แบบว่า
เอาชนะพวกพี่เอาชนะ
หายตัวเออ
เราก็ดูอยู่
ไม่ไปเก็บรายละเอียดเลย
ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ในที่สูงบ้างอ่ะ
อยู่ที่สูงแหละเราจะ flash step ขึ้นไปดูแล้วกันนะ
แน่อย่าอย่า
ฮะ
เอาต้นไม้ไปหายไปแล้วอ่ะ
พี่ไม้ไปแล้วว่ะ
เอา flash step อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปังเจอไหม
ไม่เจออะ
ถ้าเกิดเปิดถ้าเกิดปางแบบแป้งมาอยู่ตรงเนี้ยปางจะเห็นด้วย
อ่า
เหรอ
เหรอ
เฮ้ยเจอแล้วเอ้ย
เฮ้ยหนูเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ
เฮ้ย
โอ้มันอ้ยู่บนต้นไม้เลยเนี่ย
เฮ้ย
ใช
เด่นมาก
อันนี้น่ารักอ่ะเจ๊แป้ง
่
เฮ้ยนี่มันบ้านเห็ดบ้านเห็ดอลิสอลิส
อ๋อนี่มันเก้าอี้นี่หว่านึกว่าปุ่ม
เฮ้ยมีไข่ด้วย
อ๋อใช่
มีรังนกกับไข่นกยักษ์
ใช
ใช่่
มีคัพเค้กด้วยล่ะ
ว้าว
ใช่
ว้า
คุณเหยียบคุณเหยียบคัพเค้กนะ
ว
มันไม่สน map แล้วไอ้พวกเนี้ยเมื่อกี้
<laughs>
มันว่าคนอื่นไม่สน map ดูมันดี
สนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่นเฮ้
เฮ้ย ไปก่อนเลยนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย จะหนีไปไหนวะ
เฮ้ยเอาตรงๆว่าฉันรู้สึกว่ามันมันมันตรงแบบว่าเราหาก่อนเพื่อนแล้วเราแบบ ได้เอาชนะเพื่อนอ่ะ
ไปก่อนอ่ะ
เฮ้ยทุกคนดูแสงไฟนั่นสิสว่างสว่างนะ
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นได้ป่ะ
เฮ้ย
เพื่อนก็ตาบอดผลหลอกจ้องไปอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูแบบนี้มี ยู เอฟ โอ ด้วย
อุ๊ย
ไปดีกว่า
วีฉันกำลังจะอะฮะ พี่ไม้นายโดน ยู เอฟ โอ หนีไปเหรอ
เรา
ใช่ฉัน
เอ้ย
เราดูด
เราเอาดูด
ฉันก็โดน ยู เอฟ โอ ดูดไปเหมือนกัน
หนูโดนยูเอฟโอดูดไหมอ่ะปึ๊บ
เย้
ไวจังเลยพวกนี้
เออเราไม่ได้ดูเลยนะ
แน่นอนแน่นอน นี่มันความไวเป็นเรื่องของปีศาจความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจไปแล้ว
อะไร
ลาก่อน
ไวเหรอ
อ๋อปุ่มอยู่นี้เลยเหรอโห
โหมันอยู่แบบว่าเกือบจะจิ้มตาเราอยู่แล้วอ่ะอุ๊ยแต่ว่าทุกคนนี่เราอยู่ในกล่องมะเนี่ยกล่องเก็บของอ่ะ
ใช
ใช่
่
ตัวของพวกเราเล็กลงมากเลย
โว้ยหนูอึดอัดอ่ะหนูอยู่ในนี้ไม่ได้หรอกกันเดี๋ยวหนูไปเจอกันแบบหน้าแล้วกันนะ
เฮ้ย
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 ไปด้วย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 
ไวจัง
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
ไปด้วย
พี่โม่นายอย่าทิ้งฉันฉันยังหาไม่เจอ
<laughs>
เพื่อน
ผมก็ยังหาไม่เจอ
อย่าพึ่งนะเพื่อนนะ ฉันรู้ว่านายยศ
ยังไม่เจอที
<laughs> อะไร โอเค
อย่าอย่าอย่ากังวลขนาดนั้นดิ
เออแล้วแล้วนายเจอแล้วนายไม่บอกด้วยนะ
อืมไหน
ไม่โอเค เฮ้
ใช่ไหม
เต้นรอ
อุ้ยนี่แบบหิมะสวย
จืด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  เอาสวัสดีพี่โมนายมาช้าจังเลยนะ
พี่โมไปไหนมา
ได
อะไรนะ
้
เฮ้ยเอา
ไปแล้วเหมือนกัน
เอ้า
เฮ้ย ไอ้ปังอย่าทิ้งเจ้ปังขอร้องละ
โอ้
พี่แป๊บนึงกดน้ำตก
ปล่องไฟนี่มันน่าลงนะไปดีกว่า
ฮะเฮ้ยมันอยู่บนปล่องไฟเหรอ จริงเหรอ
เออ
ฮึบ
แหม
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่องไฟ
เรามาปาร์ตี้กันดีกว่า
อ้าปังฉันโดนหลอกอ่ะพวกนั้นมันหลอกฉัน
หนูรู้ มาตรงหนูสิ
ยังไงปะโอ้
โอ
ใค้รว่ามันเป็นปล่องไฟมันคือหลังคาบ้าน
จริงเฮ้ย
อืม
อุ้ยน่ารักอ่
น่า
เออพวกเราอิ่ม
ะ
เออ
อิ่มกันแล้วเนาะ
อย่าเพิ่ง
อิ่มแล้วไปดีกว่า
อิ่มแล้วเนาะ
อย่าพึ่ง
พี่อย่าเพิ่งไป
อย่าพึ่ง
กลับมาก่อนมาปาร์ตี้กันก่อน
นี่ดูเหมือนว่าเพื่อนพวกนายจะไม่รักแล้วนะว่าแต่เพนกวินเฮ้ยหน้าเพนกวินตลกมาก
มันกินนะโอ้
เป็นคลิปน่ารัก
เพนกวินเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์ปากมาดูดิ
จือน้องปากจือ
สี่สี่สี่
โอ้โหสุดยอด
เมืองเพนกวิน
โม่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยดูพวกเขาดิกระซิบกระซาบอ่ะ
แล้วปิดคลิปกันตรงนี้ไหมล่ะ
เออ เฮ้ย
เราวางแผนเราวางแผน
เออ
ผมโดนกบกินอ้อ
อืม
นั่นไง
<laughs> มันกองกินเนี่ย
นั่นไง ฉันว่านะปางมันต้องเหมือนถูกซ่อนไว้ในใต้โต๊ะหรืออะไรสักอย่างแน่ฉันจะลอง
อืม เอาจริงๆหนูก็เจอแล้วแหละแต่หนูสงสารเจ้อะหนูก็เลยยืนเป็นเพื่อน
ฉันจะลองมุดใต้โต๊ะ อ้าว
<laughs>
โอเคได้ปางลาก่อนแปะ
<laughs>
เด่นมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ฉันว่านะ
โคตรเด่น
คำใบ้ของแบบนี้ก็คือเขียวขจีดุจดั่งหญ้า
จริง
เด่นเกิน
อ๋อ
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
มันไม่ใช่หญ้ามันคือใบไม้
ปิ้ว
มันกลายเป็นใบไม้อ่ะ
ใช
มันเด่นเกินไป่
โอ้ย
อุ้ยอันอันนี้ก็
คำ
โอ้โ
เด่น
ใบ้อันนี้ก็คือ
ห
สระแหน่ติดปากท่อ
สะระแหน่
แดงมาก
อ๋อมันไม่ใช่มันคือตะไคร่น้ำฉันฉันพูดผิดคือตะไคร่
เอาอะไรมาพูดสะระแหน่
เฮ้ยพวกนายรีบมาเร็วรีบมาเร็ว
น้ำ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ฉากนี้ดิ
เฮ้ยไอฉากนี้สวยอะอโพคาลิปเลย
อุกกาบาตชนเหรอ
นี่นี่นี่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างตกลงมาฉันคิดว่าน่าจะเป็นไอศครีมรสองุ่น
ฮะ
อ่ะ
แล้วคนจะหนีไอศครีมทำไมเจ้
เอาก็ดูนั่นสิตรงนั้นมันมีป้ายโฆษณาไอศครีมเบนอยู่นั่นน่ะ
แป้งดูดูข้างหลังดิ
อ่
แป้งข้าง
แป้งดูหลั
า
หลังมี
งป้ายหลังป้าย
มีคนหลบอยู่ด้วย
ป้ายมีคนตัวแดงมีคนตัวแดง
จริงเหรอ
นี่ไง
ฮึบ
ไหนอะ
ฉันต้องปีนขึ้นไป
ข้างล่างเป็นสีเทาหมดแล้วแสดงว่ากลายกลายเป็นหินไง
ฮึบ
อ๋อคนคนแดงกับคนเทากำลังแข่งกันเหรอ
อะชุบ เฮ้ยฉันว่าพวกเขาน่าจะโดนเหมือน มันแบบว่าโดนย่อส่วนหรือเปล่าดูดิ
นี่เป็นเมืองย่อส่วนไง
อืมแต่นี่มันเมืองน้อยนะ
แล้วไอ้ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยไอเนี่ยไออุกกาบาตเนี่ย
อาจจะเป็นอุกกาบาตที่ตกลงมาแล้วทำให้คนเนี่ยต้องสู้กันเองอ่ะ
มันคืออุกกาบาตเมดูซ่าไง
โอ้โหเออแต่คนกลายเป็นหินหมดเลยนะเนี่ยเฮ้ยฉันเจอแล้วปุ่ม
ฉันก็เจอแล
อยู่ข้างล่างเท้าพิกิตยังไงล่ะ
้ ว
เย่
ไปกัน
ไปดีกว่า
อุ้ยเมืองขนมหวาน
เฮ้ยเหมือน
เฮ้ย
เฮ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
มี
congratulation นี่
เอาวะนี่
เอ้ยยินดีด้วยนะที่พวกนายมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกนายแข่งแย่งชิงดีกันยังไงล่ะ
เอ๊ะ
เข้าเลย
โอ้ จบสักที
สุดยอด
ว้าว
เฮ้ยแต่อันเนี้ยเป็นแค่ Daily Mode เท่านั้นนะเขาก็จะเอา map หลายๆ map เนี่ยมานี่กันใช่ไหมเฮ้ยเราลองไปดู
เอามารวมๆกันใช่ไหม
ใช่
map ที่มันน่ากลัวน่ากลัวไหมอย่างเช่น นี่ Haunted ป่ะ Haunted อะ
อันเต็ดเมเนอร์โหมดแล้วนะ
นาม มาโน่เอามาไม่ใช่มาโน่
มานอกเลย
มา มา
เมเนอร์
มาโนมาโน
นี่เนอะ
มัน
Haunted Manor ครับ
เมน
เฮ้ยนี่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 
อ่านไม่อ่านไม่เคยตรง
กูก
อุู้ย
ก
ผีอ่ะ
ู
น้าปีน้าปีตาแดงนะ
เฮ้ยดูดิตาแดงแป๊ดเลยโอ้ยเจอถ้าแกหาปุ่มไม่เจอฉันจะหักคอแกว้ายแมงมุมเฮ้ยข้างล่างจะมีแมงมุมด้วยอ่ะ
สมชื่อเลยนะคฤหาสน์หลอน
เฮ้ย
อุ้ยแต่มันสวยมากเลยนะ
เฮ้ยสวยมากแต่ว่าเรายังไปตรงนี้ไม่ได้เราต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อนทุกคน นี่เป็นระดับแบบมีเดียมแรนะนี่
นี่ทางนี้
เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทุกคน
อะไรอะสเต็กเหรอ
มีเดียม
เอ๊ะหลบหลบหลบนี่
นี่อยู่ข้างหลังโอ้โหฉันเกือบจะโดนแมงมุมขยับหน้าซะแล้วเชียวเฮ้ยพอเราเข้ามาแล้วอันนี้จะเป็นโซนฝั่งของหนังสือมีหัวกะโหลกคอยมองพวกเราอยู่แล้วก็มีฟักทองเรืองแสงด้วยน่ากลัวชะมัดอ่ะ
ระวังนะเจ็บนะ
อุ้ยมันมันสวยนะแล้วก็แบบมันหลอนน่ะ
เฮ้ย ดูดิ
อะไร อะไรจ๊ะ
ไอหัวกะโหลกอันนี้มันกำลังเต้นอยู่
โจและนี่คือเสียงของเด็กดู
เด็กอยู่
อะไรกันเด็กดู
ผมอยู่ไหนอะบอกหน่อยดิ
ผมยังหาไม่เจอ
หาอยู่
ฉันก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันนะแต่ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆตู้หนังสือนะ
เลย
อาจจะอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
อยู่แถวไหนเนี่ย เฮ้ยหรือว่าใต้โต๊ะมีใครดูใต้โต๊ะยัง
ดูแล้วไม่เห็นนะ
ใต้โต๊ะไม่มี หลังโซฟาก็ไม่มีหรอ
อืมไม่มีเลย
อื
หรือว่ามันจะมาจบแค่นี้
มไม่ใช่อ่ะฉันคิดว่ามันน่าจะไปได้อีกนะนี่มันมีห้องที่สี่อยู่ข้างหน้า เฮ้ยแล้วแล้วบนผนังอ่ะ
อุ้ยยากเฉยเลยอะ
ไม่มีเลยอ่ะ
มันยากอยู่นะ
ผนังก็ไม่มี
เยี่ยม
เฮ้ยเจอแล้ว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 
ไหนไหน
นี่ไงข้าง
ตรงไหนครับ
ข้างโซฟาข้างโซฟาครับผม
โซฟา
โอ้โห
โอ้โห
มันมืดเนาะ
โอ้ยเราไม่ทันได้สังเกตอ่ะ
เมื่อกี้ส่องไป
เนียนเนียน
จริง
ผมเจอเลย
เรียบแล้วแล้วอุ้ยอุ้ยข้างบนข้างบนอยู่ตรงตูดของกระโหลกอ่ะมัน twerk อยู่
เฮ้ยอันนี้อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
โอ้กระโหลกทเวิร์ก
อุ๊ยอันนี้ก็เจอเลย
ฉันว่าใต้โต๊ะอาจเอ้ยใต้โต๊ะปะอ๋อไม่ใช่นี่มันผ้าม่าน
เฮ้ยใต้นี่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 เจอแล้วนี่
โอ้โห ผมมันเริ่มเลยใต้โต๊ะ
อุ้ยใต้เก้าอี้พอดีเลย
โดนมงอยู่นี่
ว้าวโอเค let's go
บุ้ม
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ยฟ้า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 ร้อง
ห้องสยองขวัญ
เฮ้ย น่ากลัวนะนี่
ฉันว่าพี่ดูนี่เขามองเราตลอดเวลาเลยนะเขาไปหาพวกเราทุกห้องเลยอะ ห้องนี้เนี่ยฉันคิดว่ากิมมิกมันน่าจะอยู่แถวแถวเอ่อบนคานไม่ก็แถวแถวฟักทอง
อ่ามาหลังกล่อง
อ้าว
นายดาวผิด
หลังกล่อง หลังกล่องเพื่อน
โถเอ้ยฉันอุตส่าห์เดาว่ามันจะยากขึ้นโห
ไม่เห็นต้องเดาเลยอะมันยากอะ
ฟักทองใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเนี่ย
ฟักทองอ้าปากกว้างขึ้น
เฮ้ยจะแม่งดูตรงหน้าต่างดิ
ไหนอุ้ย
มีดู
พี่ดู
เฮ้ยพี่ดู
ข้างนอกมีข้างนอกมีหลุมศพด้วยนะฝั่งเนี้ย
โอ้ใช่ใช่ข้างนอกมีหลุมศพแล้วก็มีพี่ดูเกาะอยู่ด้วย
ฉันคิดว่านะพี่ดูน่าจะไม่อยากให้เราออกไปจากที่นี่แน่นอนอ่ะ
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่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 
เฮ้ยเจอแล้วเหมือนกันไป อุ้ย ห้องรับประทานอาหารครับ
โอ
โอ้
้
ข้างนอกมีกะโหลกอันใหญ่มากเลยฉันคิดว่าน่าจะเป็นกะโหลกของยักษ์โทอะ
อันนี้เขาให้เรากินเล้งเหรอ
เออฉันว่าเล้งแบบนี้ฉันไม่กินดีกว่านะเป็นเล้งไม่ติดเนื้อเลยอ่ะมีแต่ <laughs> มีแต่ดู เฮ้ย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 ฉันเจอแล้วเหมือนกันมันอยู่ตรงชั้นหนังสือ
หนูก็เจอแล้วหนูกด
ใช
มัน่เด่นโดดเด่นอยู่นะ
ก่อนเพื่อน
อีกห้องหนึ่งนี่ถ้าเกิดว่าเราจะไปฝั่งนู้นได้เนี่ยเราต้องหาปุ่มก่อน
เฮ้ยดูดิ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกเท่าไหร่เดี๋ยวพวกเราจะโดนหักคอตายอยู่แล้วเชียวดูเร็วหน่อย
ใช่
เอากระดูกสามแขนมาวางเรียงกัน
นี่ครับหนูเจอแล้ว
ไหน
ตรงไหนบ้าง
ตรงเก้าอี้
โอ้โห
ว้าว
โอ้โหเก้าอี้
นี่มันอยู่ตรงข้างหลังเก้าอี้พอดีเลยนะเนี่ย
เฮ้ยพวกแกทักจะฉลาดเกินไปแล้วนะ
พวกเราฉลาดอยู่แล้วล่ะนะ บอกเลยว่าเพื่อนฉันเนี่ยไม่มีทางที่จะ ยอมแพ้อะไรง่ายๆเด็ดขาดเพราะพวกเขาชอบเอาชนะ
เขายืนนิ่งเนี่ย
เพราะเรากินน้ำมันตับปลาไง
อ๋อ
อะไรครับคุณยืนนิ่งหมายความว่าอะไรครับคุณอีวา คุณบดบางมันเหรอครับผม
หนูก็ยืนนิ่งด้วยเช่นกัน
จำไว้ว่า เฮ้ยอย่าบัง
กด กดมาแล้ว
<laughs> ลำบากเหลือเกิน
นี่มันอยู่ข้างบนนี่ไอ้ชโห
เจ๊แป้ง
ฉันว่านะ
ฮะ
แมงมุม แมงมุมตัวนี้มันน่าจะกินกระดูกเข้าไปอย่างแน่นอน มันตัวใหญ่ยักษ์เกินไป
อืม โอ้โห
แต่ว่าแมงมุมเนี่ยใบ้เราอยู่
เฮ้ย
ฮ
เออมัน
จริงเหรอ
ะ
มันใบ้มันใบ้เราอยู่
ใช่
แมงมุมมันใบ มันกำลังจะปีนขึ้นไปข้างบนแสดงว่ามันอาจจะอยู่ด้านบน
อ่า
ไม่มีนะ
แบบนี้หรือเปล่า
แล้วมันก็เดินเดินมาตรงนี้มันเดินมาตรงนี้แล้วมันไข่ทิ้งไว้ตรงนี้
ตรงนี้เหรออ๋
ฮะ
ไข่ไข่มันไข่ทิ้งไว้
อ ไม่ผีมันใบ้เรานี่มันผีมันพยายามชี้อยู่
อ๋อผี
เออ
ผีแคสเปอร์อะ
ชี้อยู่ผีมันชี้
อ๋อ
yeah
ไหนอะ
อ้าว
เอาเอา
โอ้โห
เราทอดทิ้งปางอย่างนั้นเหรอแคสเปอร์ชี้อยู่สัน สันตู้สันตู้
ตู้นั้นแหละ
อ๋อ
มุมกล้องหมุนสิ
โอ้ หายากอ่ะ
เฮ้ยมันมืดจังเลยทางนี้เปิดไฟนะ
เปิดไฟเปิดไฟ
เจอยังเจอยัง
อ่ะหนูจะช่วยเปิดไฟ
เฮ้ยฉันเจอแล้วมันอยู่ข้างหลังตู้หนังสืออะข้างบนเลย
เอ้ย ว้าว
อุ้ยทำไมพวกพี่เก่งกันจังเลยอะ
โอ้มันน่าจะมีเอ้ย
พวกพี่เก่งเกินนะ
หลังฟักทองครับหลังฟักทอง
เจอเหรอ
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
นี่หนูเจอแล้วหนูกดก่อนเลยเดี๋ยวโดนทิ้ง
ฉันจะต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าฉันไม่อยากโดนติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลทุกคน
ใช่ฉันรู้สึกว่าวิญญาณออกจากร่างแล้วนะ
โอเค
รู้สึกจะโดนดูดวิญญาณไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตรงสันเสาสันเสา
สันเสาสันซ่าสันไหนสัน
โคตรสูงเลย
ฉันไปแล้วโอ้ยของมันเริ่มลอยแล้วทุกคนของมันเริ่มลอย
มันลอยมันลอย
โอ้เริ่มหลอนคำสาป
เฮ้ยหลังกองหลังกอง โอ้ยเฮ้ย
โอ้ว้าว
อุ้ยบ้านเบี้ยวแล้วโอ
มันเปียวไม่พอมีมือมืออะไรอะพี่โมเฮ้ยมีลูกกระตาด้วยเฮ้ย
้ มือมือขาว
เฮ้ พวกมันจะออกไปแล้ว
ให้พวกเราออกไปเถอะนะฉันไม่อยากอยู่ที่
เจอแล้ว อยู่ตรงกอง
มอง
นี่
ฉันเวียนหัว
อยู่ตรงไหนพี่กิต
โอ้โอ้
อยู่ตรงกอง
นี่นี่พี่แป้งกล่องบนหัวนี่เห็นไหม
กล่องบนหัว อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ๊ย
อ่ะเงยเงย
รีบออกไปก่อนที่มือนั่นมันจะง้างจับพวกเราเอ้ย
มุมเงยมุม
มาเร็วทุกคนเร็ว
ปี
เฮ้ย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
บันได
เฮ้ยทางออกทางออกทางออก
ไป
เร็ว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 
เหมือนว่าเราใกล้จะได้ออกแล้วนะ
เฮ้ย
ยังไงพี่ไม้ โอ้โห
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวนะ
ทางออกสู่เหมือน เหมือนพวกเรา สู่สวรรค์เนาะ
อะไรอ่ะ
เอาอีปุ่มเดียวปุ่มปุ่มเดียวที่กดได้
เย้
ผมนี่เหรอ
ลาแล้วนะครับผมเราก็สามารถปิดจ็อบจากมือปีศาจนั้นได้จนสำเร็จเฮ้ยเป็นด่านที่ดีมากเลยอะ
โอ้มันมีกิมมิกนะมันมีความ
ว้าว
มี
ลับอยู่อ่ะ
มี
ใช่
เออ
story
ฉันชอบไอ้ด่านสุดท้ายมากเลยที่มันมีมือแล้วก็มีลูกตาแอบมองเราด้วยอะ
เออหนูชอบหนูชอบ
story นะ
ไปกันเถอะออกกัน โอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ map หาปุ่มนะคะบอกเลยนะว่าเขามีหลาย map มากๆเลยนะมาเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยก็ยิ่งสนุกนะคะยิ่งแกล้งกันก็ยิ่งฮาถ้าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายใครเคยเล่นแล้วเมนใต้ล่างคลิปได้เลยนะ
บาย
ใช่วิ่งปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ครับ บ้าบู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 
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อยากเกิดใหม่ขนาดนั้นเลย
รำคาญ โยนลงน้ำ
อยากเกินไหม
คุณอยากเกิดใหม่
เลยขี้ไปเลย
เอ้ยก้อนของนายมันเบียดฉัน ลาก่อนเพื่อนนี่คือการฆาตกรรม
พี่ขี้ใส่หัวมันขี้ใส่หัวมันว้าย
ลาก่อนเพื่อนลาก่อน
เฮ้ยฝังไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วแป้งช่วย
ไปแล้ว
ฝังไปแล้ว
เงี้
ไปแล้ว